สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ ทุกคนคะมื้อนี้ปิวสิพามาเบิง รถเกี่ยวหญ้าให้บักจ้อยนะคะ ซึ่งเป็นรถแบบรถโนวาเก่าๆนะคะ ที่จอดทิ้มไว้อยู่บ้านนะคะปิวก็เลยเอามาดัดแปลงมันนะคะ เป็น รถแบบ ให้สวยๆขึ้นนะคะเอาไว้เกี่ยวหญ้าให้งัวอันนี้เป็น อันนี้เป็นพ่วงข้างอันเก่านะคะเฮาสิพ่นสีเปลี่ยนใหม่เป็นสีเขียวค่ะ ส่วน ส่วนนี้คือ อันนี้คือคันพ่วงข้างเก่านะคะ ตอนนี้พ่นสีใหม่เรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้าแบบ ฟ้ามันนอกมันนอกนิดนึง <laughs> อันนี้ได้สีใหม่แล้วนะคะ เป็นสีแบบ น้ำเงินเหลี่ยมๆแน่หนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้บ่ได้เอาไปพ่วงข้างแล้ว เดี๋ยวเรา ไปถามช่างดีกว่าค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนี่ย นี่คือช่างพี่ออฟนะคะ ช่างที่อยู่ข้างบ้าน พี่ออฟเราทำยังไงบ้างคะรถ
ก็เหลือแต่ พ่นสี
อ่า
กับล้อหลัง ก็เรียบร้อยแล้ว
อ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น รถคนละคันที่พูดไปเนาะ
คนละคัน
อันนี้พี่ออฟซื้อแบบ ตอนแรกว่าจะไปซื้อเครื่อง เห็นพี่บอยบอกใช่ไหม
ใช่
เลยได้มาเป็นคัน พี่บอยบอกว่าห้าพัน
ครับ
<laughs> เท่าไหร่พี่ออฟ
ได้ประมาณนี้แหละ
<laughs> หนูรู้ราคาอยู่ <laughs> แกล้งเฉยๆแกล้งเฉยๆ คือบอกเมียว่าห้าพันนะคะ เบิกไปห้าพันแต่ว่ามาจ่ายแค่พันแปดนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นสีเขียวนะคะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แต่เองนะ
อะไรส่วนประกอบมันเนาะ สีเขียว เห็นพี่บอยถ่ายหน้ากากหน้ากากมันไหน
หน้ากากมันยังไม่ได้พ่น
อ้าวเหรอ
นู่นพ่ออยู่ที่ ที่เสาพัดลม
ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คันเก่า ยังไม่เสร็จกับทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ชี คือตอนนี้คือเครื่องใช้ได้ปกติเนาะ เหลือ
ปกติ
ตกแต่งความสวยงาม นี่เป็นฝ้าผุ ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะคะ
<laughs>
ครึ่งหนึ่ง อ่าสอง เออ ครึ่งหนึ่งจริงด้วย
มันก็ไม่เหลืออะไรดิ
มันไม่เป็นไร
มันก็ กับ
สีเขียวเหนียวซับนะคะ
ไม่ไม่ไม่เอาไอ้ค่ายไง
<laughs>
พี่บอยจะเอาพี่บอย
ไม่
พี่บอยจะเอาสีเดียวกันเลยใช่ไหมนี่
ที่เดียวกันเดียวดำ
อืม เอาดำดำเขาเลยว่าเอาไปเลย
เดียวดำ แต่มันต้องเก็บมันต้องเพิ่มอะไรอีกไหมมันต้องครบไหม
มันก็เพิ่มไหมเพิ่มมันไม่ครบ
อืม
คือขาดคาบู คาบูมันห้างกับ เสื้อสูทมันหลวม ถ้าเราทำไปเรื่อยเนาะเอาไว้ อันนี้ก็เบาะถ้าดีก็ทำ
อันนี้คือโครงเหล็กของซาเล้งนะคะ อันนี้เราทาทาสีนี้เหรอพี่ออฟ
ไม่ลองกันสนิมไม่เลย
อ๋อ อันนี้เป็นกันสนิมรองพื้นเหรอคะ
ใช่
พี่วายแกจะใส่สีอะไรอะเขียวเหมือนกันเหรอ
เขียวดำ
เขียวดำ <laughs> รถเขียวดำนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้ก็สลับสีดำด้วย เขียวดำนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามอีก ติดไฟแล้วนะคะ
เดียวขายให้
ไฟไหนอะ
เดียวไว้
ไหนติดไฟตรงไหนอะอ๋อ <laughs>
ก็สว่างดิลงมาเปิดสองดวงเท่ารถกระบะดิ
เออสว่างมากเลยอะ
ผมว่าจะ มาทำป้ายติดบ้านนี่แหละแต่ว่าติดรถก็ได้นี่ ไปนี่
อันนี้คือไฟอะไรอะ
อ๋อไฟแดงรอบคัน
ติดรอบคัน
ติดแบบอันนี้รถส่วนมากเขาติดรถนะแต่วันนี้มันกันน้ำ
มันมันมันแบ่งได้ไหม
ได้
โอ้โห
มันแบ่ง
ตัดออกแล้วมาเชื่อมต่อเพิ่ม
อ๋อ มีการ
ลิเกแหละถ้าติด
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ลองขี่หลายรอบแล้ว ขี่ดีมาก แต่ว่าพ่อเป็นคนขี่นะ <laughs>